สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้รถปี หกสอง เลยนะคะ รุ่นใหม่นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์โรตารี่จอบหมุนนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ รถสวยมากนะคะ ลูกค้าใหม่ๆเลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นรถยึดนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลย เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ที่มือค่ะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะ มาดูสีสันรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ปี หกสอง เลยรุ่นใหม่นะคะ ใช้งานน้อยมากๆค่ะ สวยงามเลยนะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเหมือนได้รถใหม่เลยตัวนี้นะคะ มาดูด้านยางค่ะ ตัวนี้เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถเลยนะคะ กระทะล้อค่ะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ยางหน้ายางหลังสภาพสวยนะคะ เจ็ดสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถใหม่ออกห้างเลยนะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลย มาดูด้านหลังของรถค่ะ ตัวนี้นะคะ รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สวยมากนี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ สี่สิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้พร้อมโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะคะ สภาพสวย นี่ค่ะ สวยงามเลยนะคะ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะคะ พร้อมโรตารี่จอบหมุนนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถปี หกสอง นะคะ พร้อมอุปกรณ์โรตารี่จอบหมุนนะคะ สภาพนางฟ้าเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็โทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อนะคะ ฝากแนะนำกันด้วยค่ะ ตัวนี้ สนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้แน่นอน